กราบสวัสดีครับผม ผมสถาปัตย์ครับผมจาก สามอ Production วันนี้เราจะมารีวิวหนังเรื่องฝันของ สามอ เรากัน วันนี้เป็นรายการที่ชื่อว่า Short Film Short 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 วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กับคนที่ดูหนังเรื่องฝันนะครับ ว่ารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ กับคนแรกของเราครับมิสเตอร์ไบอันครับผม
ครับ
นี่ครับมิสเตอร์ไบอันกับทรงผมหมวกกันน็อกของเขาอ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวเอาไมค์ก่อน มิสเตอร์ไบอันรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องฝันครับผม
มันเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมแล้วก็น่าปาด
หน้าปาดเลย <laughs> หน้าปาดเลยหนังเรื่องนี้โอเคครับแล้วคุณมิสเตอร์ไบอันเอ่อชอบฉากไหนพิเศษครับ
ผมเนี่ยชอบฉากที่ไปซื้อไอ้เฮียอะไรนะเขาเรียกว่า
ด้วง
ด้วงเออไอ้เฮียนั่นแหละมันเป็นฉากที่มีการเอ่อบอกด้วยว่าผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แดกหญ้า <laughs> ผมไม่ได้แดกหญ้าผมแดกข้าว
<laughs> อ่า อ่าแดกข้าว
ผมจะต้องมีตังค์ก็เอาเอาตังค์เนี่ยไปซื้อข้าวมาแดก
โอเคมาแดกจากการขายด้วง
เออใช่
โอเคครับแล้วก็
โทษนะครับโทษนะผมไม่ตรงครับผมไม่ตรง
โอเคครับเราฝั่ง costume ของเรานั้นก็
โอ้ยเหี้ยร้อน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 
ขยัน <laughs> โอเคเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนสัมภาษณ์กูร้อนโอเคครับโอเคครับฝั่ง
เหี้ยร้อนร้อน
costume เราไม่ได้ครับผมแบบนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้ครับ
จอนี่ผมไหม้เลย
โอเคครับผม
โอเคครับโอเคครับเอ๊ะคุณเอาอะไรมาถูหัวโอ้ส้มนะครับ
หวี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 ครับผมหวีครับ
ส้มส้มเอาวีวีโอเคโอเคไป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 โอเคครับได้อยาก
เออเสื้อเกรียน
โทษครับโทษครับโทษครับ
เสื้อคุณนี่แบบเป็นเลโทรเลยครับ
เนี่ยเสื้อโคตรเกรียนเลย
<laughs> อ่าอยากจะฝากยังไงให้กับคนดูเอ้ยคนที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องฝันครับผม
ก็ไปดูซะครับแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวนะครับแค่นั้นโอเคครับโอเคครับต่อไปเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับผมจากพระเอกหนังเรื่องที่คุณอาจจะดูมาแล้วนะครับเป็นหนังเรื่อง Skyfall เอ้านี่มันแคร็กเดเนียลหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นพี่น้องของแคร็กเดเนียล
ใครครับ
เขาคือมิสเตอร์เติ้ลปาปิยองครับผมโอเคเรามาพร้อมเพลงเปิดตัวครับปาปิยองเฝ้าปาปิยองเฝ้า
เฮ้ย
โอ้โหครับนี่มาพร้อมปืนคู่ใจครับผมโอเคครับเข้ามาครับนะครับ
เฮียอะไรครับเนี่ย
ก็
โอ้ยโอ้ย
แหวกเฮียเลย
อ่า
มามามาแหวกแหวกกลางแหวกกลาง
Hello everybody, my name is Titan
นั่นแต่อะไร
นะ
Titan
มึงชื่อปาปิยองชื่อไทเติ้ล
เออมึงชื่อมึงชื่อปาปิยองฟอยอะไรสัตว์
Titan Papillon
โอเคโอเคเอ้ยอ่ะเราอย่าฟังโอเค
Fall Yes.
L M I want to เอ่อเอ่อสัมผัสสัมผัสคุณว่านั่งของเหลานั่งของเหลานี่นั่งเรื่องฟัน
พูดไทยได้
เอาพูดไทยได้แล้วโอเคโอเค
โอเคครับผม
อ่าอยากจะถามครับคุณปาปิยองครับว่าหนังเรื่องฝันของเรานั้นคุณประทับประทับใจตรงไหนครับ
อ่า I think it's the it's the
พูดที่อะไรฮะ
เอ้ยโทษทีลองพูด
อ๋อพูดไทยอ้าวโอเคโอเค
ไทยโอเค ก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่น่าดูไปใหญ่ยิ่ง
<laughs> พ่อกะเหลี่ยง
น่าน่าดูครับน่าดูผมผมดูแล้วผมยังชอบ
โอเค
ผมคนเดียวดูไปประมาณโอ้โหแปดรอบครับแปดรอบแปดรอบคนเดียว
แปดแปดรอบโอเคประทับใจฉากไหนครับผม
คือฉากแรกที่ผมประทับใจคือฉากที่เป็นมีเอ้ยมีผมด้วยผม
มีผมอ่ะกูก็มีผมเนี่ย
ฉากที่ผมเล่นฉากที่ผม
อ๋ออย่างที่ผมเล่น
ผมรู้สึกโอ้ยผมฉากนั้นผมกำกับครับ
อ๋อ
กำกับเองเลย
สัตว์กูกำกับนะเหี้ยนะรู้สึกโอเคครับแล้วคุณรู้สึกยังไงกับที่แบบได้เล่นแต่ไม่มีบทพูดครับ
เอาตรงๆไหม
อ่า
ตบเข่าอย่างเดียว
โอ้ยเฮียเอ้ยแม่งอยากเล่นอยากเล่น
อ๋ออยากเล่นครับ
เอ้ย ผมมีผลงานผมก่อนก่อนนั้นครับก่อนก่อนที่มาเล่นปับยองฟอล
ครับ ครับผม
มีเรื่องหนึ่งครับชื่ออะไรนะ
ครับเรื่องอะไรครับ
ทางสายเดือดครับ
ทางสายเดือดนะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนั้นคุณยังหัวส้มอยู่เลยนะ
อ่าตอนนั้นผมย้อมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเพื่อเล่นหนังเรื่องนั้นเลยครับ
อ๋ออ๋อโอเคครับโอเคแล้วงั้นคุณปาปิยองจะฝากอะไรกับประชาชนชาวไทยที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องฝันครับ
ก็หนังเรื่องนี้น่าดูเป็นอย่างยิ่ง
อ่า
คือเป็นหนังดีหนังรักที่ดี
อ่า ครับ
คน
พอละสี่นาทีแล้วสี่นาทีแล้วโอเคครับ
พูดทำเหี้ยอะไรเนี่ยแบบ
คนเล่นก็ดี
อ่าโอเคผู้กำกับผู้กำกับผู้กำกับก็ดีนะ
นะนะ ผมกับ
โอเคครับอ่า
ก็ดีก็ดีนะก็ดีนะ
ต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์หนุ่มที่มีทวนเป็นอาวุธประจำกายคุณอาจจะงงทวนคืออะไรเราไม่บอกคุณหรอกว้ายอ่าโอเคครับสำหรับมาทุยเราจะมาสัมภาษณ์คุณมิสเตอร์ไบรอันผู้เป็นไมบูมของเรื่องนี้ครับคุณมิสเตอร์ไบรอัน
คิดนานนะเนี่ย
เร็วสิมันจะเล่นกีตาร์เลย เนี่ยโหมือเปียกใช่ไหม
สวัสดีครับ
โอเคครับผมอ่ะเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมมา
ไม่เหี้ย ก็เหี้ยแล้ว
มิสเตอร์ไบรอันเอ่อรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องฝันครับผม
ก็ดีครับผม
โอเคครับแล้วรู้สึกประทับใจฉากไหนของหนังเรื่องฝันไอ้ฉันจะเพิ่งเล่น
เอ่อชอบตรงนั้นนี่เลยครับ ทุกคนคนดูนะครับฉากช็อตเครดิตครับผม ชื่อผมสีชมพูครับ
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แหละ
โอเคครับ <laughs> ไอ้เฮียแล้วก็แล้วคุณจะฝากอะไรกับคนที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องฝันครับ
มึงพลาดแล้วเฮีย
กูเหรอ
คนที่ไม่ดูพลาด
อ๋อคนที่ไม่ได้ดูอ๋อโอเคครับโอเคครับแล้ววันนี้เราก็มารีวิวจากสามท่านคุณก็รู้แล้วนะครับว่า
เจอเจอ
คุณไอ้เจ้อหลับไปแล้วดิ
เจอ
มารีวิวเร็ว
มีแบบนี้ด้วยไหม
มารีวิวหนังก่อนมารีวิวหนังก่อน
เร็ววิ่งเร็วจะหกนาทีแล้วคลิปกูแล้ว
คนมัน วิ่งเร็ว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 พบกับพบกับพบกับยังไม่ทันพบกับใครเลยเฮีย
พบกับคุณฟิวเจอร์นะครับผมเป็น
โอ้เริ่มเบียดเริ่มเบียด
รังสิต
คนคนคนที่ดูหนังเรื่องของเราล่าสุดรู้สึกไงกับหนังเรื่องฝันครับ
ไอ้เหี้ย
หอมครับ
หอมใคร โอเคครับแล้วเราก็จะมาถามคุณว่าคุณฟิวเจอร์อยากจะฝากคนที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องฝันของเราว่าไงครับ ขอบคุณมากครับผมโอ้ยยังยังยังโอเคโอเคโอเค
ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับโอเคครับไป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 นอนไปไปนอนไปเออไปไปนอนไปเออไปนอนไป
ไปไปไป ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย ช่วยให้นาทีมันเยอะขึ้นไอ้สัตว์
โอเคครับผมเราก็จะ อยากจะบอกว่าคุณ ไม่ควรพลาดโดยประการละทั้งปวง
ปาปิยองโพ
หนังเรื่องฝันโอเคครับติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สามอ โปรดักชั่น สามเลขสามแล้วก็ O แล้วก็ R แล้วก็ P แล้วก็ R แล้วก็ O แล้วก็ D แล้วเอ๊ะ P U C
อะอะไรนะ
T I O N
มั่วไอ้ควายพีซีเลย
เออ production คำว่า production
ฟังครับฟัง
ไม่เอาเรื่องนาทีเกินโอเคครับผมแล้วก็ดูหนังฝันของเราได้ที่ เว็บ Facebook นะครับแล้วก็เข้าไปที่ search เขียนว่าฝัน Official Short Film เอช ดี โอเคครับผม
มองกลับมากลับด้าน
โอ้ยโอ้โหกลับด้านด้วยอ้าวชิบหายแล้วกูอยู่ไหนนะ <laughs> โอเคครับผมคุณอาจจะต้องตะแคงคอมองเรื่องของเออเรื่องของคุณครับโอเคแล้ว
ว่าแนวตั้งบ้าง
วันนี้เราก็
เอ้ย
กราบสวัสดีครับทุกคน bye bye
ไม่ใช่
ดูหนังเรื่องฝันด้วยนะ
สำสำสำหรับคนที่ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องผมมีภาษาจีนครับ
มั่ว โอเคครับ
สรุปเลยสรุปเลย
สรุปสรุป
สรุปเลยนะครับ
เตี๋ยวหวังฉาไหลเศร้า
โอเคครับเดี๋ยววังชายลายเศร้ากราบสวัสดีครับผมบิดไงวะนี่
ขอบคุณสวัสดีครับผม